สวัสดีครับพวกผมเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าอินเวสแชมเปเล่นะครับก็ยังเข้าวินนะครับรวมไปถึงด้านของโมบี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเพราะฉะนั้นยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มด้วยส่วนด้านของนะครับค่ำคืนนี้ครับน่าสนใจมากๆ7คู่เหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นใครไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้ไม่ได้เสียอะไรมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนครับถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในต่อไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนแล้วที่สำคัญยังมีเสื้อสวยๆรอมอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆรวมไปถึงของรางวัลอีกมากมายนะครับฉะนั้นเข้ามาได้เลยไม่ได้เสียอะไร @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางมาให้ก็ได้นะครับส่วนค่ำคืนนี้7คู่ครับก็น่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นบราซิลซีเรียเอครับเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกสหรัฐอเมริการวมไปถึงด้านของนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดที่2นะครับก็ต้องมาติดตามกันว่า7คู่นี้จะเป็นยังไงครับเหมือนเดิมบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับรวมถึงแนวทางเดี๋ยวลุงเฉียบจะจัดการให้นะครับเอาล่ะเราไปเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกในค่ำคืนนี้กันดีกว่าครับเราไปกันที่เบลารุสครับไปดูเกมระหว่างดินาโมมิลวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการเยือนทางด้านของลูโดโกเลตทีมดังจากบัลแกเรียครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดที่2นะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 01:45 น.ในส่วนของเกมคู่นี้นะครับยังมีกิจกรรมดีๆครับทายผลสกอร์ว่าจบลงที่เท่าไหร่ใครเป็นผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับเสื้อสวยๆจากลุงเฉียบเสียบคานนะครับเพราะฉะนั้นครับใครที่อยากร่วมสนุกคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยนะครับผู้ที่ถูกรางวัลก็สามารถแอดเข้ามาหาลุงเฉียบได้เลยไม่ว่าจะเป็น @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางให้ก็ได้นะครับร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับนะอ้าวเราไปดูในส่วนของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา3ครั้งหลังสุดเป็นนัดของนะครับลูโดโกเลตชนะไป2เกมดินาโมมิวชนะไป1เกมครับแล้วก็นัดล่าสุดเจอกันในเกมแรกที่บ้านของลูโดโกเลตที่บัลแกเรียครับในวันที่10กรกฎาคมที่ผ่านมาก็เป็นลูโดโกเลตเปิดบ้านชนะไปได้ 1-0 เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลูโดโกเลตดูดีกว่านะครับนะแล้วก็กุมความได้เปรียบไว้มากกว่าแล้วก็ในเรื่องของ Head to Head นะครับเจอกัน3ครั้งหลังสุดก็เป็นทางด้านของลูโดโกเลตทำได้ดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นดินาโมมิวพวกเขาฟอร์มไม่ดีครับแพ้4จาก5เกมหลังสุดแล้วก็ชนะได้แค่เกมเดียวครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างลูโดโกเลต5เกมหลังพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะ2แล้วก็เสมอ3ในเรื่องของนะครับนะฟอร์มการเล่น5เกมหลังเนี่ยต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างลูโดโกเลตดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับลุงเฉียบอ้างอิงจากแมตช์ที่แล้วที่พวกเขาเจอกันนะครับนะเจ้าถิ่นครับอย่างดินาโมมิวน่าจะมาในระบบเดิม 4-4-2 ก็นำทัพมาโดยนะครับนะตัวเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นนะครับกองกลางอย่างด้านของนะครับนะบาฮานะครับรวมไปถึงด้านของกองหน้าอย่างบาคิกก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงแล้วก็ยังมีกองหลังอย่างปีแอดด้วยนะครับนะก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับน่าจะอยู่ครบสำหรับดินาโมมิวเจ้าถิ่นส่วนผู้มาเยือนอย่างลูโดโกเลตครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-3-1-2 นำทัพมาโดยนะครับนะกองหลังอย่างอาเมลดาครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างกามาร่าแล้วก็กองหน้าอย่างด้านของคาซิโอแล้วก็มาคัสนะครับก็น่าจะได้จับคู่กันเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นนะครับนะลุงเฉียบยังมองว่าลูโดโกเลตดูเหนือกว่าครับส่วนใหญ่เป็นนักเตะบราซิลนะครับแล้วก็มีความเร็วที่จัดจ้านเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ให้มองไปที่ผู้มาเยือนอย่างลูโดโกเลตดูดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ลูโดโกเลตครับเป็นต่อดินาโมมิลนะครับอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับดินาโมมิลต้องเปิดเกมเข้าใส่ถ้าหวังจะเอาประตูคืนก่อนนะครับเพื่อให้สกอร์เท่ากันเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่า2ประตูยืนพื้นมีครับลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อครับที่ 0.5-1 อย่างที่ลุงเฉียบบอกลูโดโกเลตตัวดีกว่าครับขนาดทีมใหญ่กว่าแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับนะฟอร์ม5นัดหลังพวกเขาก็ดูดีกว่าด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับลูโดโกเลตทีมดังจากบัลแกเรียบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่นอร์เวย์นะครับเอเตเรนเซนหรือว่าลีกสูงสุดของนอร์เวย์ครับไปดูเกมระหว่างเฟรดริกสตัดวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการเบียร์ทางด้านของโบโดกิมเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับเฟรดริกสตัด14 เกมชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 5 มีทั้งหมด 21 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 8 ส่วนผู้มาเยือนอย่างทางด้านของโบโดกิมครับพวกเขาแข่งไปเพียงแค่ 12 เกมน้อยกว่าทีมอื่นๆเลยนะแล้วก็ชนะไป 7 ครับ เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 มีทั้งหมด 23 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 5 ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าโบโดกิมดูดีกว่าถ้าชนะนะครับอีก 4 เกมที่เหลืออยู่ที่พวกเขาแข่งน้อยกว่าไวกิ้งทีมอันดับที่ 1 อยู่เนี่ยถ้าคว้าได้นะครับ12 คะแนนพวกเขาจะขยับไปไล่จี้ทางด้านของไวกิ้งได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับทางด้านของโบโดกิมนะส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดเป็นทางด้านของนะครับโบโดกิมชนะไป 3 เกมเฟรดริกสตัดชนะไป 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ Head to Head ถ้ามองในภาพรวม 5 เกมหลังสุดที่เจอกันมาต้องยกให้โบโดกิมดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับนะฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับทางด้านของเจ้าถิ่นเฟรดริกสตัดพวกเขานะครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านครับเปิดบ้านไล่ถล่มโมไป 4-2 ส่วนด้านของโบโดกิม 5 เกมหลังถือว่าฟอร์มเริ่มกลับมาดีแล้วครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านนะครับเอาชนะแชนเดฟยอตครับไปที่ 2-0 เพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนนะครับอย่างโบโดกิมดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับอย่างทางด้านของเฟรดริกสตัดวันนี้เขาน่าจะมาในระบบนะครับ 3-5-2 เหมือนเดิมนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างฟิชเชอร์นะครับกองหลังมีร่างของเฟรดริกเซนนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างทางด้านของโอโซวูครับแล้วก็กองหน้าอย่างด้านของโฮเทนนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงก็ดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบอยู่แล้วสำหรับเฟรดริกสตัดนะครับนะเกมนี้ได้เล่นในบ้านแต่ลุงเฉียบก็ยังมองว่าพวกเขาเจองานยากครับเนื่องจากว่าต้องรับมือการมาเยือนแชมป์เก่าอย่างโบโดกิมส่วนร่างของโบโดกิมครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาเต็มครับระบบเดิม 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างไฮคินกองหลังมีทางด้านของนะครับนะกุนเดอร์สันนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างทางด้านของนะครับนะ เอลเจนนะครับนะแล้วก็ยังมีกองหน้าอย่างพวกคาสเปอร์โฮนะครับกองหน้าตัวเก่งกัปตันทีมซัดไปแล้ว 9 ประตูกับ 3 แอสซิสต์รวมไปถึงบอมเบิร์กก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดทีมครับตัวผู้เล่นนะครับนะรวมไปถึงศักยภาพต่างๆเนี่ยโบโดกิมดูดีกว่าครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าโบโดกิมบุกไปเกมนี้มีโอกาสคว้า 3 แต้มนะครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้โบโดกิมครับเป็นต่อทางด้านของเฟรดริกสตัดอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 0.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับทั้งคู่เป็นทีมที่ยิงได้เยอะนะครับแล้วก็เสียประตูเยอะเช่นเดียวกันฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่า 2 ประตูไม่ยากครับลุ้นประตูที่ 3 และ 4 เพื่อรับประทานเต็มได้เลยส่วนการต่อที่ 0.5-1 เกมนี้จะเป็นเกมนะครับแบบวันเวเกมจะครองบอลอยู่กับโบโดกิมอย่างเดียวแล้วบุกเข้าใส่เฟรดริกสตัดอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจโบโดกิมมากกว่าไปเชียร์โบโดกิมครับแชมป์เก่า 0.5-1 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่อเมริกาใต้เลยครับเราไปดูเกมบราซิลซีเรียเอครับนะก็ถือว่าค่ำคืนนี้เตะกันเยอะมากๆนะครับไปดูเกมแรกครับพาเมลัสจะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนมิราซอสนะครับน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเกมคู่นี้คิกออฟราตี 5นะครับในส่วนของตารางคะแนนครับบราซิลซีเรียเอนะครับนะเจ้าถิ่นครับพาเมรัส 11 เกมชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 3 มีทั้งหมด 22 คะแนนตามหลังฟลาเมงโกทีมอันดับที่ 1 อยู่เพียงแค่ 5 แต้มแล้วแข่งน้อยกว่า 1 นัด ส่วนมิราซอสครับ 11 เกมเช่นเดียวกัน ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 2 มี 17 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 10 ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าพาเมรัสดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับส่วนใหญ่เจอกันในฟุตบอลถ้วยนะครับนะก็เป็นทางด้านของพาเมรัสนะครับชนะไปทั้งหมดนะครับ4เกม แล้วก็พลาดท่าพ่ายกับมิไลซอสไป 1 เกมเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ Head to Head ต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างพาเมรัสดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับพาเมรัสพวกเขาเพิ่งตกรอบศึกฟุตบอลนะครับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพมาด้วยการแพ้แชมป์อย่างเชลซีนะครับแล้วก็อีก 4 นัดนะครับนะก่อนที่จะแพ้เชลซีเนี่ยพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นใช้ได้เลยนะครับไปร่วมศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนทางด้านของมิไลซอส 5 เกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะสปอร์ตคลับเลซิเฟ่ไป1-0 เพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามพาเมรัสได้พักมาเต็มที่แล้วครับหลังจากที่ตกรอบฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโวเบตันนะครับที่มีข่าวนะครับกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเอามาแทนองเดโอนาน่ากองหลังมีไมเคิลครับนะแล้วก็ทางด้านของตรงกลางอย่างมาร์ติเนสนะครับริชาร์ดลีออสมิดฟิลด์จอมแกร่งจากโคลอมเบียนะครับแล้วก็ยังมีกองกลางคนสำคัญของทีมกัปตันทีมเท้าซ้ายอย่างราฟาเอลเวกาอีก1ตัวนะครับนะแล้วก็ยังมีเด็กของเชลซีด้วยที่เซ็นสัญญาไว้เรียบร้อยอย่างเอสตาวาโอก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในทางด้านของริมเส้นด้านขวานะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นทางด้านของโรเปสเหมือนเดิมนะครับก็ดูจากตรงนี้ตัวผู้เล่นหลักๆของทางด้านพาเมรัสอยู่ครบแน่นอนกับเกมในบ้านนะครับนะส่วนทางด้านของผู้มาเยือน อย่างมิไลโซสครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเดียวกับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างพาเมรัสนั่นก็คือ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยนะครับนะกองหลังอย่างด้านของเจเมอร์ครับแล้วก็วิกเตอร์รวมไปถึงรามอนแล้วก็มีด้านของเรนัลโดด้วยนะครับตรงกลางนะครับมีด้านของยานโก้นะครับนะแล้วก็กาเบียลครับส่วนกองหน้าเป็นทางด้านของนะครับนะคาริโอกานะครับที่ซัดไปแล้ว2ประตูกับ2แอสซิสต์นะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไล่ล่าราคาให้กับทีมเหมือนเดิมเพราะนั้นดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นนะครับผู้มาเยือนอย่างมิลาซอสก็มาเต็มเช่นเดียวกันแต่เกมนี้ครับยากเพราะพวกเขาต้องบุกมาเยือนพาเมรัสนะครับนะทีมที่เล่นฟุตบอลตามช่องเท้าสู่เท้าความสามารถเฉพาะตัวนะครับค่อนข้างสูงเพราะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่เจ้าถิ่นอย่างทางด้านของพาเมรัสนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้พาเมรัสครับเป็นต่อมิลาซอสครับอยู่ที่1-1.5 กำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่2-2.5 1.5 กำแพงมงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูมีให้พวกคุณเห็นแน่นอนครับลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ 1-1.5 เกมนี้ขอกัดฟันอยู่กับเจ้าถิ่นครับลุงเฉียบเชื่อว่า1ประตูลุ้นอยู่กับพาเมลัสง่ายกว่าครับแล้วก็ให้มีประตูที่2แค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับเจ้าถิ่นพาเมลัสบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่ที่บราซิลซีรีเอครับไปดูเกมนะครับระหว่างซีเอราวันนี้เขาจะเปิดบ้านรับมือกันมีทางด้านของโครินเธียนเกมคู่นี้คิกออฟราตี 5:30 นะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างซีเอราพวกเขาอยู่อันดับที่ 9 ของตารางครับ12 เกมชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 4 มีทั้งหมด 18 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 9 ส่วนผู้มาเยือนอย่างโครินเธียน 13 เกมครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 5 มี 16 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 11 ก็ถือว่าตารางคะแนนไม่ได้ต่างกันมากนะครับอยู่ช่วงกลางตารางส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดครับเป็นด้านของโครินเธียนชนะไป 3 เกมซีเอราชนะไป 2 เกมนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือมักจะชนะในบ้านของใครบ้านของมันนะครับ3นัดหลังเล่นในบ้านโครินเธียนโครินเธียนชนะทุกเกมส่วนอีก 2 เกมที่เล่นในบ้านของซีเอรานะครับใน 5 นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นซีเอราชนะนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าสนใจนะก็คือ head to head เนี่ยกินกันไม่ค่อยลงส่วนใหญ่จะเก่งในบ้านของตัวเองนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นซีเอราพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดบุกไปชนะฟอร์ตาเลนซ่ามา 1-0 ส่วนด้านของโครินเธียน 5 เกมหลังครับพวกเขาแพ้ 2 แล้วก็เสมอ 3 ยังไม่ชนะใครนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับเลดบูลปากานิโนทีมอันดับที่ 3 ของตารางไป 2-1 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างซีเอราดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นซีเอราน่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 นำทัพโรบสามตัวอย่างบูโน่ครับกองหลังมีมารอนแล้วก็ทางด้านของมาชาโดครับตรงกลางมีเดียโก้ครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างราอูลนะครับแล้วก็การเรโนเอลิเก้น่าจะอยู่ครบเพราะนั้นครับหายห่วงในเรื่องของตัวเล่นของเจ้าถิ่นอย่างซีเอรานะครับส่วนเรื่องของผู้มาเยือนอย่างโครินเธียนครับพวกเขาต้องการชัยชนะครับต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้หลังจากที่ 5 เกมหลังไม่ชนะใครเลยก็น่าจะมาในระบบ 4-4-2 นำทัพโดยผู้สาประตูอย่างโซซ่าครับกองหลังก็มีด้านของเอนริเก้ครับตรงกลางมีคาริโร่นะครับรวมถึงกาโลแล้วก็มาติเนสส่วนกองหน้าคู่วันนี้เป็นเมมฟิสเดปายจับคู่กับโรเมโลนะครับก็ถือตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบเช่นเดียวกันสำหรับทางด้านของโครินเธียนนะครับฉะนั้นเกมนี้เราเชื่อว่าสนุกโครินเธียนไปเต็มที่แน่นอนครับพวกเขาต้องการหาจุดเปลี่ยนของทีมนะครับแล้วก็ต้องการหาฟอร์มที่ดีของตัวเองฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าพวกเขาดูเหนือกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ซีเอร่าเป็นต่อทางด้านของโครินเธียนอยู่ที่ปอปากำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงมองบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าซีเอร่านัดล่าสุดเนี่ยที่บุกไปเอาชนะฟอร์ตาเลนซ่าได้นะครับพวกเขาก็รับอย่างเดียวเลยแล้วก็รอจังหวะสวนกลับนะครับนะพอได้ประตูก็ปิดเงียบเลยนะครับไม่เอาอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปไม่ถึงนะครับนะเพราะฉะนั้นใครจะไปกำแพงมองบนลุงเฉียบไม่แนะนำส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์พระรองอย่างทางด้านของโครินเธียนครับลุงเฉียบเชื่อใจโครินเธียนพวกเขาต้องการหาจุดเปลี่ยนครับแล้ววันนี้น่าจะทำได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่พระรองโครินเธียนบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่ที่บราซิลซีรีเอไปดูเกมนะครับระหว่างทางด้านของซานโตสจะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนทีมระดับที่ 1 อย่างฟลาเมงโกเกมคู่นี้คิกออฟเวลา6โมงนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นซานโตสครับ12 เกมชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 7 มี 11 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 16 นะครับอยู่เหนือโซนตกชั้นเนี่ยเพียงแค่ลูกได้เสียเท่านั้นเองส่วนทางด้านของฟลาเมงโกครับ12 เกมชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 1 มีทั้งหมด 27 แต้มนะครับนะก็รั้งอยู่อันดับที่ 1 ก็ดูตารางคะแนนต้องบอกว่าฟลาเมงโกดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นฟลาเมงโกชนะไปทั้งหมด 3 เกมแล้วก็ซานโตสชนะไป 2 เกมนะครับก็ถือว่า head to head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควร ส่วนทางด้านของนะครับนะฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นทางด้านของซานโตสพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะฟอร์ตาเลนซ่าได้ถึงถิ่นที่ 3-2 ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างฟลาเมงโก 5 เกมหลังสุดพวกเขานะครับนะชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกเขาจะไปเล่นในเกมฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับนะก็ผ่านเข้าสู่รอบน่าจะเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วก็ไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกนะครับนะแล้วก็กลับมาเล่นฟุตบอลบราซิลซีเรียนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านไล่ถลุงทางด้านของซาเปาโลไป 2-0 เพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังต้องยกให้ฟลาเมงโกผู้มาเยือนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างซานโตสน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยนะครับนะกองหลังอย่างเปเรสครับรวมไปถึงเอสโกบาแล้วก็โซซาตรงกลางมีทางด้านนะครับนะราฟาเอลครับแล้วก็ยังมีอัลกุสโตนะครับส่วนกองหน้าเป็นซัวเรสนะครับนะแล้วก็ยังมีทางด้านของเนย์มาร์ด้วย ก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบสำหรับซานโตสเกมนี้ได้เล่นในบ้านแต่จริง ๆ แล้วนะครับพวกเขาก็เจองานยากเพราะว่าต้องรับมือการมาเยือนของฟลาเมงโกทีมฟอร์มดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพวกเขาอยู่อันดับที่ 1 ด้วย ส่วนทางด้านของฟลาเมงโกครับทีมอันดับที่ 1 วันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโรซี่ครับกองหลังมีเปเรราครับรวมถึงออสติสแล้วก็ตรงกลางมีอารันนะครับนะแล้วก็ทางด้านของนะครับอาราเคสตานะครับนะกองกลางตัวเก่งชาวอุรุกวัยแล้วก็ยังมีพวกอาราวโจนะครับรวมไปถึงบูโน่อินลิเก้ด้วยแนวรุกคนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ต้องบอกฟลาเมงโกครับนะลูกทีมของฟิลิปเป้ลุยนะครับมาเต็มที่แน่นอนพวกเขาต้องการคว้า 3 แต้มเพื่อยึดอันดับจากฝูงต่อไปนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าฟลาเมงโกดูเหนือกว่าเจ้าถิ่นอย่างซานโตสนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ฟลาเมงโกครับเป็นต่อซานโตสอยู่ที่ครึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่2-2.5 กำแพงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีมีโอกาสจบอยู่ที่ 2 ประตูนะครับนะส่วนการไปต่อที่ครึ่งช่วงตัวเกมนี้ขอเชียร์ฟลาเมงโกครับโอกาสเฉือนชนะมีสูงเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับฟลาเมงโกทีมอันดับที่ 1 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามมาที่เมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกสหรัฐอเมริกาครับเราไปดูเกมระหว่าง FC ซินซินเนติวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับเยือนอินเตอร์ไมอามี่เกมคู่นี้คิกออฟเวลา 6 โมงครึ่งนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับซินซินเนตินะครับนะเจ้าบ้าน 22 เกมชนะ 13 เสมอ 3 แพ้ 6 มีทั้งหมด 42 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 2 ตามหลังทางด้านของนะครับนะฟิลาเดลเฟียยูเนียนเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นเองส่วนด้านของอินเตอร์ไมอามี่ ฟอร์มก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ 19 เกมชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 3 มี 38 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 5 แล้วก็แข่งน้อยกว่าคู่แข่งนะครับนะอย่างอันดับที่1เนี่ยอยู่ถึง 3 เกมนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่พวกเขาคว้า 9 แต้มเต็มได้จาก 3 เกมที่แข่งน้อยกว่าเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปยืนจ่าฝูงได้เหมือนกันนะครับก็ต้องมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดครับเป็นทางด้านของซินซินเนติชนะไป 3 เกมครับแล้วก็อินเตอร์ไมอามี่ชนะไป 1 เกมเสมอกันไป 1 เกมนะครับนัดล่าสุดเจอกันมานะครับเป็นอินเตอร์ไมอามี่เปิดบ้านชนะซินซินเนติไปได้นะครับ2-0 เพราะนั้นในเรื่องของ Head to Head ถ้ามองในภาพรวมต้องบอกว่า FC ซินซินเนติเจ้าถิ่นดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับซินซินเนติพวกเขาชนะ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับโคลัมบัสครูครับไป 4-2 ส่วนด้านของอินเตอร์ไมอามี่ 5 เกมหลังสุดหลังจากที่ตกรอบนะครับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพพวกเขากลับมาเล่นฟุตบอลนะครับเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกสหรัฐอเมริกา พวกเขาชนะ 3 เกมรวดไล่ตั้งแต่ถล่มมอนทรีออล 4-1 แล้วก็บุกไปชนะนิวอิงแลนด์เรเวลูชั่น 2-1 แล้วก็นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะทางด้านของแนทวิลทีมฟอร์มดีไปอีก 2-1 เพราะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าสูสีนะอินเตอร์ไมอามี่ก็แรงมาเหมือนกัน ส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่าง FC Cincinnati วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 3-5-2 นำทัพโดยกองหลังอย่างโรบินสันครับรวมไปถึงตรงกลางนะครับอย่างทางด้านของเฟเรราแล้วก็กองหน้านะครับอย่างทางด้านของนะครับนะกามาร่าก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงนะครับก็ดูจากตรงนี้ครับซินซินเนติเป็นทีมที่เล่นนะครับนะโต้กลับได้ดีครับเล่นด้วยความเร็วนะแล้วก็เล่นฟุตบอลตามช่องลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะรอให้ทางด้านของไมอามี่นะครับเข้ามาขึงเกมเข้าใส่แล้วรอสวนกลับนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีส่วนทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่ลูกทีมของฮาเวียร์แมชเคราโนวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-4-2 นำทัพโดยกองหลังอย่างมาร์ติเนสนะครับรวมไปถึงด้านของนะครับฟาลคอนแล้วก็จอร์ดี้อัลบาครับตรงกลางมิเซเกลบูสเกตนะครับแล้วก็คู่หน้าเป็นหลุยส์ซูเรสจับคู่กับทางด้านของเรียเนลเมสซี่ฤดูกาลนี้กดไปแล้ว 16 ประตูกับ 6 แอสซิสต์สำหรับทางด้านของนะครับเลียวเนลเมสซี่ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขากำลังมั่นใจนะครับเล่นได้ดีแล้วก็คว้า 9 คะแนนเต็มมาจาก 3 เกมหลังสุดเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาไม่ได้กลัวซินซินเนติเลยนะครับส่วนด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของซินซินเนติเป็นต่ออินเตอร์ไมอามี่อยู่ที่ปอปากำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3.5 กำแพงมาบนเกมนี้ 3 ประตูมีให้ครับวัดใจกันเลยว่าใครอยากจะไปหรือไม่ไปแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะไปแต่ลุงเฉียบก็อยากจะเตือนไว้หน่อยนะครับ3ประตูมีให้แน่ก็ต้องกัดฟันลุ้นประตูที่ 4 กันนะส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบชอบแบบนี้มากกว่าลุงเฉียบชอบไปที่อินเตอร์ไมอามี่ครับลุงเฉียบขอเชียร์พระรองลุงเฉียบเชื่อว่าเขาทำได้ครับหลังจากที่มั่นใจหลังจากที่ตกรอบฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพด้วยการแพ้ปารีสมาแล้วเนี่ยพวกเขาก็งัดผลงานอันยอดเยี่ยมนะครับนะงัดฟอร์มอันยอดเยี่ยมชนะคู่แข่งมาถึง 3 เกมติดเพราะนั้นเกมนี้ขอเชียร์พระรองครับอินเตอร์ไมอามี่บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วครับเราอยู่ที่เมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกสหรัฐอเมริกาเราไปดูเกมระหว่างมินเนโซตาครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนลอสแองเจลิสเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 7:30 นนะครับ ในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นมินเนโซตาครับ22 เกมชนะ 11 นะครับเสมอ 7 แพ้ 4 มี 40 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 2 ตามหลังซานดิเอโกทีมอันดับที่ 1 อยู่เพียงแค่ 2 คะแนน ส่วนทางด้านของลอสแองเจลิสครับ9 เกมชนะ5 19 เกมโทษทีชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 5 มี 32 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 6 พวกเขาแข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่ 3 เกมนะครับเพราะว่าเพิ่งไปแข่งฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพมานะครับก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่ามินเนโซตาดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอมา 5 เกมหลังสุดครับเป็นทางด้านของลอสแองเจลิสชนะไป 3 เกมมินเนโซตาชนะไป 1 เกมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกม 2 นัดหลังสุดครับที่เจอกันเป็นทางด้านของลอสแองเจลิสชนะได้ทั้ง 2 เกมก็ถือว่า Head to Head ถ้ามองในภาพรวมต้องบอกว่าลอสแองเจลิสดูดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับมินเนโซตาเจ้าถิ่นพวกเขาฟอร์มดีมากๆ ชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุด แล้วก็เสมอไป 1 ยังไม่แพ้ใคร นัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มทางด้านของซานโฮเซเอิร์ธควายไปถึง 4-1 ส่วนด้านของลอสแองเจลิส 5 เกมหลังครับพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับนะก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ 2 นัดหลังชนะรวดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะดัลลัสนะครับไป 2-0 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับถ้ามองในภาพรวม 5 เกมหลังต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างมินเนโซตาดูดีกว่า ส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นมินเนโซตาน่าจะมาในระบบแบบรัดกุมครับ 5-4-1 นำทัพโดยกองหลังอย่างโรเมโรรวมไปถึงดีเอสตรงกลางครับมีทางด้านของทรัฟนะครับลอดแล้วก็เปเรราส่วนกองหน้าวันนี้ฝากความไว้ที่เยสโบอากองหน้าตัวเก่ง 7 ประตูน่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเหมือนเดิมเพราะดูจากตรงนี้ครับในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยลุงเฉียบไม่ห่วงอยู่แล้วสำหรับเจ้าถิ่นอย่างมินเนโซตาส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างลอสแองเจลิสพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีใน 2 เกมหลังสุดหลังจากที่ตกรอบฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพมาเนี่ยวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอดีตมือหนึ่งทีมชาติฝรั่งเศสอย่างฮูโกโยริสครับกองหลังก็มีทางด้านของรอง แล้วก็ตรงกลางครับมีทิลแมนเคซุสแล้วก็เดลกาโดส่วนกองหน้าครับฝากความหวังไว้ที่เดนิสบูอองกาครับกองหน้าเพื่อนร่วมชาติของทางด้านนะครับโอบาเบยองอย่างทางด้านของครับคองโกก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริง ก็ดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบเช่นเดียวกันสำหรับผู้มาเยือนอย่างลอสแองเจลิสนะครับเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสูสีครับฟุตบอลคู่นี้สนุกออกได้ทั้ง 3 หน้า ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงมาบนเกมนี้ไปได้ครับมินเนโซตาก็เป็นทีมที่ยิงได้เยอะเหมือนกันเมื่อได้เล่นในบ้านนะครับส่วนลอสแองเจลิสก็ไม่ได้กลัวใครเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุ้นประตูที่ 3 เพื่อรับประทานเต็มได้เลย ส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบชอบลอสแองเจลิสมากกว่าลุงเฉียบเชื่อว่าเขาอยู่ในช่วงที่มั่นใจหลังจากที่ตกรอบฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพมานะครับฉะนั้นเกมนี้เสมอไหนเสมอกันขอไปเชียร์ลอสแองเจลิสบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์และก็ทางฟุตบอลทั้ง 7 คู่ในค่ำคืนวันพุธที่ 16 กรกฎาคมนะครับคู่แรกไปเชียร์ลูโดโกเรตส์ครับคู่ที่2โบโดกิม3พาเมรัส4โครินเทียน5ฟลาเมงโก6อินเตอร์ไมอามี่แล้วก็ 7 อยู่กับลอสแองเจลิสนะครับส่วนตัวที่เฉียบชอบมากๆนะครับค่ำคืนนี้ 3 ตัวครับให้เน้นไปที่ลูโดโกเรตนะครับโบโดกิมแล้วก็ฟลาเมงโกนะครับนะก็ นะครับไปตามกันได้แต่ลุงเฉียบบอกไว้ก่อนฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% นะครับนะเพราะฉะนั้นครับบทวิเคราะห์ที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปนะครับหรือว่าแนวทางที่เฉียบทำไว้ให้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ได้ในระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะนั้นครับใครไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีเอาไว้รับกิจกรรมดีๆอย่างเช่นการประกันทีมเน้นหรือแม้กระทั่งของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้ไม่ได้เสียอะไรมีแนวทางฟุตบอลสดให้ตลอดทั้งวันนะครับนะ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่ลุงเฉียบวางไว้ก็ได้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันนะครับส่วนใครนะครับอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ